โอ้โห โอ้เจียว
เอาใส่ด้วยเป็นหยังเกิดใจลูกชิ้น บ่ ไป
กินเงาะบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เนาะ
สบายดีเบิ่งอด
สบายดีเบิ่งน้องอ้น
สวัสดีเบิ่งน้องโอน
เฮ็ดบ่เป็นได้บ่
สบายดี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 เด้อพี่น้อง
มื้อนี้น้อง
เดี๋ยวว่าเฮ็ดสบายดีบ่เป็น
น้องอันมาอยู่บ้านได้มื้อที่สองเนาะพ่อพี่น้องกะมื้อนี้เราสิเฮ็ดเฝอเนาะปีใหม่
เมนูเฟอเนาะข้อยไปปากเซมื้อนี้
เฝอ ปีใหม่ไปปากเซก็เลย กับครูจ้อยก็เลยซื้อของกินมาเฮ็ดกินแลงเนาะ
แม่นแล้ว
อันนี้แม่น
อย่าปานนี้
เพิ่นเอิ้นอิหยังวะ เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง
เอ็นเอ็นชื่อเอ็นสหพัฒน์นะ
เอ็น
เอ็นวะนี่เอ๋ยจ้อย
มันสิกินเอ็นหั่นเด้
โธ่เอ๋ยจ้อยซื้อเอ็นมากิน
ตกมืดมือกูก็
มันถือแล้วหันตีมันตีคำเดียวสหพัฒน์ ที่ได้มันจะซื้อได้สมัครเลยซื้อ
อู้เอ๋ยจ้อยซื้อเอ็นมากินประกาศให้บ้านหูแน่
เอ็นเนาะ เอ็นงัว
อืม กูดังเงิดกูดังเงิด
เราต้องต้มให้มันเปื่อยเราจั่งสิกินได้เนาะ เพราะว่ามันหยาบ
เปื่อยอยู่บ่ ก็เปื่อยเติบอยู่
คงต้มเพิ่งเติบนะตึงน้ำอีกด้วยน้ำซุป
น้องอ้นเซาแล้วบ่ตุ่ม
อ้าย
อืม
เก็บกินไหมบ่
เฮ็ดจังได๋มา
มาหาเด็กยังเต็มสุด
น้องอ้นเซาแล้วบ่ตุ่ม น้องอ้น
เศร้าหรือบ่
เซาแล้วบ่ตุ่ม
ให้ในแล้วบ่สิ
ใช้ตุ่มในแขน เอาตุ่มเบิ่ง
ไป
จับมือไว้เบิ่งบ๊อบบี้
แค่ในแล้ว
นี่เบิ่งตุ่มในแขน แค่แน่เนาะ
ข้อยก็เป็นต่อนี่
บ๊อบบี้ก็เริ่มเป็นต่อนิดหนึ่งนี่เด้
ในขาบักลายนี่
เป็นต่อหรือเป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
เป็นตุ่มหา
เป็นตุ่มต่อ
อืม
ต่อตุ่ม
บอกว่านั่งดูมายิบใส่ปากอันนี้นั่งอันนี้ ของกินแห้งหน่อยอยู่เดียวนี้
คือมันหยาบ
อายเดี๋ยวได้
มันหยาบก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เราก็ซอยตอนบางบาง
อืมช่วยตอนระวัง
ใส่อีก
เอาเดิน
คือในร้านเฝอเขาเจ้าก็ยังตอนหยาบหยาบหั้นนะก็มี
แต่ว่าเขาจะต้มเหิงเด้
เนาะ
บ้านเฮาเดี๋ยวต้มบ่เหิงปานใดเด้ เขาต้มสะพอขายเขาก็ต้มไว้เหิงเหิง โลหนึ่งบ่นี่
อืมชอบเป็ดพัดนะบอกเขานะ
เดี๋ยวเราสิเอาลูกชิ้นใส่เนาะปีใหม่
หนึ่งโลเนาะพี่น้องเศร้าแปดพันกีบเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบ เกือบเกือบร้อยแต่ก็บ่ถึงร้อยเนาะพี่น้อง ประมาณเท่าไหร่เนาะสาใช้เราก็ประมาณเจ็ดแปดสิบบาท
ลูกชิ้นงัวบ่ คือดำดำ
เออ สงสัยลูกชิ้นหมูอันนี้
ลูกชิ้นทำเองมันแซ่บนี่
อ่ะลูกศิษย์ลาวเฮาเองค่ะแซ่บแซ่บ
โอ้ลูก ลูกชิ้นลาวเนาะ
อืม
แต่คนลาวเราเขาเขาเจ้าก็นิยมกินของไทยเนาะ
เออ
ของเราเองมันแซ่บ
โอ้ ของลาวเราแพง
ก็จะมีลำ
ก็เลย คนลาวเราก็เลยบ่ค่อยได้นิยมกิน
ของลาวเฮาเองค่ะแซ่บหักแพงเนาะเอื้อจ้ะเนาะ
อืม
แซ่บได้ของบ้านเฮา
วีลำนวด
ของไทยก็แซ่บ
เอ้ยมันสิเหี่ย แซ่บเบิดสอง
อื้อแซ่บคนละแบบเนาะ
แม่น หม้อทันได้ฟดซ้ำเนาะ กำลัง
กำลังสิฝนมันหักฮ้อนได้แหละ
กำลังสิฟด มันร้อน
ฟดไปได้รอบหนึ่ง
แล้วก็หมูที่เราซอยเราก็ใส่
บ่แม่นหมู
เอ้ย
งัว
งัวที่เราซอยเราก็ใส่ไปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง น้องอั๋นบ่ได้
น้าว่าเต็ม
บ่ได้มาถ่ายเนาะว่าใส่งัวตอนใด
ดีนะ
เดี๋ยวจักหน่อยให้ปีใหม่คนให้เบิ่งว่า
ข้อยอยากถอกอยู่ข้อยย้านน้ำมันกระเด็นใส่
ค่อยค่อย
น้ำมันกระเด็นอีกได้แบบแบบภาษาไทยมันภาษาไทยก็กระเด็นภาษาลาวก็ผง
น้ำมันฟง น้ำมันฟง
สงสัยเบิ่งโทรทัศน์หลาย
คือต้องเรื่องกูอ่ะ
อืมใส่ลูกชิ้นไปจนเต็มหม้อเนาะ
อืมนั่นดิ
อืม
ซี้นมันอยู่ลุ่มน้ำซุปเฝอเราเนาะ
แม่นแล้วพอดีเต็มหม้อเนาะ ใส่สกิน
อันนี้แม่นเฝอเนาะพ่อพี่น้อง เฝอ เฝอลาวหรือเฝออิหยัง
เปิดลาว
เพื่อเรา
เฝอลาวเนาะ
แท้ๆ
เพื่อเราของแซ่บ
แซ่บเส้นเหนียวนุ่มแม่นบ่วะ
แพง
แพงบ่เอ่ยจ้อย
แพง
บ้านเฮาแพงเบิดเนาะเอ่ยจ้อยเนาะ
แซ่บหักแซ่บหักแพงเนี่ยกัน
ของแพงแพงอยู่แล้วหักค่าแห้งหันถือ
นี่เข้มนิ้ว
เงินก็ลอยเงินก็อ่อนอ่อนเดี๋ยวนี้ค่าเงินก็อ่อนแห้ง
เดี๋ยวเราสิแช่เฝอไว้เนาะ
ของแพงค่าแรงถือ
ของแพงค่าแรงถึงน้ำมันก็แพงแพง
มันบ่ต้องพูดถึงตัวนี้
น้ำมันให้สิแพงขึ้นเบื่อเบื่อกูมือ
น้ำมันแพงแพงหากบ่มีหอนเงินสิเติมน้ำมันได้ก็น้ำมันแพงไป
นิ้วปวดนิ้ว
เออ น้ำมันแพงหลายเลยมีเลยมันสิบ่มีเงินเติมน้ำมันแต่เดียวนี้
เดี๋ยวจักอันนี้จักมื้อสิไปถ่ายถ่ายคลิปเราไปเติมใส่กระปุกหั้นเดะ เราก็มาอันนี้คิดเป็นเงินไทยว่าจักบาทให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าน้ำมันลาวจักบาทหั้นได้เท่าใดนั่นนะ
มันแพงใช่กับแพงด้วยกันเลย
ไทยกับแพงลาวกับแพงเนาะ
เอามาเทียบกัน
เฟอโลหนึ่งเออสิบสองพันเนาะเอ๋ยจ้อย
ตัวนึงสิบสอง
กินอะไร
ตัวนึงสิบเอ็ด
ข้อยอยากได้ต้นแบบสิบเอ็ดนี่ได้เนาะมันไหนหลายได้โลหนึ่ง
มันเป็นเฝออันนั้นบ่
ประมาณ
เฝอคือกันบ่
ประมาณเออแปดเก้าสิบบาทเนาะแปดสิบกว่าบาทกว่าๆเนาะพี่น้องเกือบเก้าสิบบาทโลหนึ่ง
บ่มีเด้
อ่ะน้องนิวสบายดีกล่องกันนะ
ตอนนี้ว่าเป็นพี่น้อง
เอาหมูหวานไปพี่อย่ามาพี่ละ
นางหมูสบายดีงามๆออกมาแจ้ง
อ่ะสบายดีงามๆออกมาแจ้งๆ เอาจังแกล้งจังแกล้งนิ้ว
หวานหวานสบายดี
มาพี่มาหา มาหาเอปีใหม่พี่
มาหาอาแต่ละ
เออหาอา
อ่าสบายดีบ้างนั่งสบายดีพี่
สบายดีเบิ่ง
เป็น
น้อง
สบายดีพี่น้อง
ซาอะไรเป็นซาวิธีจ้ะ
โอ้สิจำคนเลย เมื่อวานเนาะเป็นลานเนาะพี่น้องเป็นลูกของอ้ายปีใหม่ ตีจับเธอเป็นตีเสร็จโอ้ยหยอกหยอกไว้นะ
คือติดกินหัวกินเร็ว
หมอกระท่านได้ฟด
มา
ฟดได้บ่
อันนี้กำลังสิพูด
กำลังฟดเนาะ
เร็วมา
จักหน่อยลูกชิ้นสุกกับปรุง
ก็กินได้เลยบัดนี้
จะกินได้เลย
บ่ยากเนาะน้ำซุปเรา
อืมเอาถ้วยไผ่ถ้วยมันมาตักโลด
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ก็มาแต่หาขายของเนาะพอดีมาเห็นก๋วยเตี๋ยวพอดี ก็สิได้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำเอาให้น้องนิวก่อนหมู่น้องนิวเอาหลายบ่ลูก
ใช่ไหม
เอาซ้ำนั่นเอาหลายๆเนาะ
โอ้โห
โอ้บ่อาอาบ่ก็บ่อาทำนี่เนาะ มามามาบอกสิเอาหยังนี่
อันนี้น้ำซุปเราเนาะพ่อพี่น้องเราปรุง
หลายโล
อืมเอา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 
เรียบร้อยแล้ว
ชี
บ่ลูกชิ้น
เพราะว่าน้ำซุปเรา
ลูกชิ้นโอ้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 นี่นี่นี่จับมองได้ลูก
ได้
เอา
โอ้
คือบ่เอาจอกนะ จอกอันนั้นก็พอ
ลูกชิ้นหยังนี่ลูกชิ้นเนื้ออะโอ้เอาหลายๆเอาอันใดหลายๆสิให้ได้หลายๆอยู่ดอก
ไปเลย เอาชี
เอาลูกชิ้นหลายๆมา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 นี่ได้หลายแล้วนี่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  หลายพวกแห้ง เอาน้ำนำเนาะ
เอ้าจองตัวมันกระแดดกระแดดอยู่
อันนี้คือ
น่า
น้ำซุปของเฮา
มีตอนอันนั้นนะตอนสีอยู่ดุ่มนะ
ตอนมีตอนลูกชิ้นอยู่รุมนะ
ยังบ่ได้หรอกน้องนี่ นี่เนาะพอเนาะลูกชิ้นพอเนาะ
เนี่ยว่า
มามามาใส่บ่ต้นหอมใส่หอมบ่ใส่บ่ลูก บ่ใส่ใส่หยังบ่ใส่หยังบ่
ใช้นี้ก็ใช้นี้
ใส่
ใช้น้ำตาลก็ใช้
ใส่น้ำปลาเนาะ
เออก็ใช้ช้อนน้อยเดียว
อืม
หมูใช้ด้านถ้วยจ้ะ
ปรุง
ใส่บ่วงลูกใส่สอน
เอา เอาให้ร้านหน่อยพี่
ปรุงแซ่บๆให้มันด้วย
ใส่เดสอนเนาะ
น้อยเดียว
กับหมักนิ้วหั่นเด้
น้อยเดียว
หั่นเด้น้อยเดียว
บู
นี่บ่วง
ได้หนึ่ง
โอ้ยสิหลายอยู่ใส่มาสิตักออกให้เขาว่าหลายมามามาใส่ใส่บ่วง
ไป ตัวนั้นของหมูหวานเนาะ
ใส่บ่วงลูกเมื่อวานลูกมาเบิดบ่มาทำไม
เฮ็ดให้เด็กน้อยก่อน
เอาอยู่เหรอเอาออกบ่ป่าเสียเอาออกให้เอาออกบ่
อืม
อ่าพอดีเลยเนาะ
เบิดจะเอาไหมเนาะ บ่บ่อิ่มจะเอาอีกเออเอาเอาซ้ำพันเลยปี
อ่ะเอาลูกอ่ะไป
อืม
ไปไปไปสิพาไป
คนเห็น กินที่ใส่
กินอยู่ในเฮือน
นิ้ว
เอาลูกชิ้นนะอยู่
ไปดูเด้อ
น้องนิ้วนี่ได้เดืองได้
บ่หมู
ว้าวได้
มักลูกชิ้นนะเด้อมักลูกชิ้นน้อย
เอาตอนสิแล้วนะ
ไปเดี๋ยวจะนะเฮากินนำหลังเนาะ ครูจอยยัง ยังกำลัง
สิกลัวพริก
คั่วหมักพริกเฮ็ดแจ่ว
เจียว
นั่งอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
บัว ฮ้อน
ไปปรุงเองนะผม ต้องเอาจานห้องเออ
จานห้อง
ฮ้อนเด้ฮะ
ฮ้อนเอ๋ใจฮ้อน
ตัวเองมันจะกินแสบมันบ่นั่นเย็นไปปรุงละ
ตักเลยบ่เอ๋ใจ
เออ
ตักโดดเนาะ
แม่ให้แต่ละคนหั่นนะ ให้แต่ละคนแต่ละคน
อันอะไรนะอัน
โอ้ยถ้วยอยู่ใส่เด้
เฮ็ดให้น้อยก่อน
เอาให้เฮ็ดให้ไอ้น้อยก่อน
กูเด้บ่วงกูละป๊อกกู
ถ้วยใหญ่แนวนี้ถ้วยตัวนี้ใหญ่
กูเด้ถั่วใหญ่ดุ่มกู
เอ้ย
เยอะยิงกูนะ
อันนี้แม่ซ้ำขาวอยู่อันนั้น
เออแม่
ซ้ำตัว อันนั้นเด้แม่
ข้ามขาว
บ่ซ้ำตัวหนักๆหั้นเด้ตัวนั้นน่ะ
เออแม่นอีหลี แม่นอีหลีแม่ต้องกินใส่กะละมัง
เอาอันดีหั้นแหละ
เดินนั่งหมูผักหอม
ของโปรดต้องกินใส่กะละมัง
อ่ะออกที่ถั่ว
อันนี้พริกเนาะหอมอันนี้
เอาน้อยเดียวก่อนเพื่อหมู่ผู้อื่นอยากนำ
บ่เบิดดอก
มันเหลือ
อืมบวงตักกับผม ตักติ
โอ้พริกนี่สงสัยสิใส่ผู้เดียวเลย
คนมักเผ็ดนะข่อยบ่มักแล้วข่อยเผ็ด
นี่กระเพาะถั่วใหญ่มันแบน
ย่านแต่ผู้อื่นบ่ได้กินน้ำอยู่ดอกพริกนี่ก็
พี่ ถั่วมันแบน เบิ้งสิเก็บโยกใหญ่ตัวแรกพอ
กินในเทิงแล้วกินอยู่กระด้าง
จากเลย
กินอยู่กระด้างข้อยสิกินอยู่กระด้าง
กินอยู่กระด้างเนาะ
อื้อ
เออลุงน้อยมากินข้าวละ
นั่งเอาหยังอีกบ่
ก็ของอ้ายน้อยก็เอาขึ้นให้เลาอยู่เทิง
เอาบ่พอจังเอาใหม่ได้นะ
พวกเราก็กินอยู่กะด้าง
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวนี่ต้องใส่ซอสหมักหมักซอสพริกเด้พี่น้อง
พริก อยู่อยู่ฝั่งไทยเขาบ่ได้มีซอสพริกให้เราได้เนาะ
บ่มีบ่มีบ่มีซอสพริก
ใครเห็นตี
ไอ้น้อย
เราบอกมักน้ำตาลเด้อให้เราปรุงเองเราเอิญมากิน
ปรุงเลยบ่
โจมเขาในเฮือนตัวนี้ นี่บักถั่วกับผักใส่ลงกัน
ได้
ของอีหมูเด้อ เดี๋ยว
ไม่มัก
นี่
ของพวกเราเด้อบัดนี้
ยังนะคือประกอบกับสีเห็ดคือก่อน
พ่อบี้สบายดี
ตัวของข่อยเด้อ คุณตัวน่ะ
เดี๋ยวเอาโดดนี่
ได้ก็
หมูบ้านเด็ก
โอ้ยนี่อยู่นั่น
เจ็บเจ็บ
แล้วเจ้าอยู่บ่ดอกแห
เออเอาโดดเขาสิดูเอาใหม่
นายว่าตอน
อืม
เนี่ยนะเอานี่เขาอยากไปนะมัน
ซอสแซ่บก็มีอยู่บ่
คอยพี่ได้คีย์โพสตอน
ใบเขาได้พอกี่ตัวตอน
มันสิกินได้ตอนนั้น
ยังหลายอยู่
เอาเบิ่งเลยจ้ะ
แต่ไม่ถึงมาก เดี๋ยว
ของน้าก็บ่ได้ซื้อบ่นี่
อุ้ยซอสพริกบ่เฮาใส่
อ๋อโหว่ะ
แม่ปรุงให้ข้อยเบิ่งหะ
บ้านเฮาใส่ซอส
แม่
อืม
เจ้า
เดี๋ยวจะกินก่อน
เจ้าก็ต้องปรุง
แม่แม่
นะ
คือบ้านเฮาบ่หยัง
ปรุงให้แหน่ ของข้อยอยู่หั้น
ใส่
ปรุง
เอาลงมา
เดี๋ยวสั่งไหนเดี๋ยวคุณ
มันกระแสคือกัน
พอบ่โดดทำไม
เราได้กินเบิดนี่
เบยเราทุน
บ่ได้ลดทุน
เราพารถเรา
รถกับรถบับ
เศษห้าวอีหยังนี่ไผสิกิน
เด้ปีต่าง
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
ไปเนาะ
ห้องข่อยตัวมันเป็นตัวนี้เนาะ
กี่โดนเพื่อ
มันเป็นแบบรสชาติหวานๆเนาะ
อันบ่ต้องใส่พริกดอกลูก
ชม
เอาเบียร์บวงมาให้เนี่ย
แม่ว่าอันบ่ต้องปรุงดอกกิโล
มาอันของเจี๊ยบปลาบ่ต้องใส่พริก
เออกิโล
ใส่แต่น้ำปลาน้ำส้มพ่อ
น้ำซุป บ่นะ น้ำซุปมันแซ่บไปกิโล
อืมตามขอบคุณว่าอันนี้ยังกินไหน เว้น
เอามาสี่กระถุงค่ะ
แม่บอกคันกิน
ตามกระปุกไม่ได้กิน
ป๊าดโดมันคือใส่ซอสลายแท้
เอาอีฮะ
บวบซอสกับน้ำปลาได้มันใส่เออกับ
น้ำตาล
น้ำตาล
เอาอยู่ว่าสิใส่ให้ลูกเอาใหม่
เอาหยังมาเวียง
บ้วน เออ
เช็ดเอา
น้ำตาล
น้ำตาลเขาก็ใส่ออกไป
ปลาใส่นิดนึง
หวานนะ
มันเก็บเลยเนาะ
เอามาปลามานะ
มันเป็นแนวใดมัน
ใจอีมันกิน
สิกินเบิดเลย
อร่อย
นี่เบิ้งที่ใจไว้พันแหละ
น้ำตาลเบิ่งหั่น ร้อนด่วน
อันนี้เราคุณ
ตาลเบิดแล้ว
ซื้อมาสามโล
ไปหาใหม่ลูกน้ำตาลเบิด
ซื้อมาสองโลนะพี่
เที่ยวหน้ามึงออกเงินซื้อออก
แล้ว
ซื้อ
น้ำตาลซะแน่เด้อกินแต่น้ำตาลบ่ออกเงินซอยซื้อน้ำตาล
เป็นหาซุปบ่ว่าคันแซ่บ
พูนพูนอยู่ในตู้ผู้เอาเอามาอันนี้ใหม่
อันนี้ในตู้อันนี้ว่า
มันก็ยังนิดเดียว
เขาซื้อมาเลยสองโล
มาแก้ใหม่
ความสิกิน
ถ้ามันกินเพลิน กินเพลินในห่างเขากับพอดีแหละ
แต่ว่าพี่อันนั้นมีด
เหลือโลหนึ่งแล้วขอยเอามาใส่โลหนึ่ง น้ำตาล
ก็ซื้อมาสองโล
แต่แล้ว ข่อยเอามาลองหันหัน
กินเก่ง
สองถุง
อันนี้เขาก็อยู่หันดี
บ่ได้ใจยังเลย
เอาอยู่ในตู้
เดี๋ยวได้ปรุงว่ะ
จะยุ่นเขาสามอันหันดี
มึงดูหามึงมึง
เออ
อันนี้ของ
บ่ตักมาเบิ่งหา
ข่อยเอาของเจ้าไปเสกันกวนมักขามหันดี
แถบมันนี่เว้ย
เออ
เจ้าซองข่อยเอามา
แถบส้ม
ตักได้ได้ไหนก็ได้
ก็เลยซื้อมาสามซื้อมาให้เจ้าซองหันดี
ว่าเอาของแต่ปรับมาเบิ่ง
ของกูเสียวของกูโกโมนี่
กูบ่ได้ใจยัง
หวาน
แต่เจียวพริกกับซอส
ข่อยหวาน
มันของไก่ป๊อกกับพอดีได้แซ่บ
แซ่บ
บ่มันเป็นน้ำน้ำซุปเนาะน้ำซุปตัวจะเอามามันแซ่บเนาะ
เปรี้ยวหวาน
มันบ่หาแต่ปรุงอิหยังได้ก็ได้
อืมหายไปทำงานก่อนนึง
โอ้กระจายเดี๋ยวมันสิกินหวานเพอ
เสร็จ
ถ้าเราว่าในหวาน
ไปทางวัด
บ่บีหวานเพ้อโดดนะ
บ่ทันหวาน
มันสิเป็นเบาหวานเลยอย่ากินหลายเถอะเป็นห่วง
เรือบานเพอ
ของเพิ่นหวานเพ้อโดดนะ
อืม
เด็กหน่อยกินอยู่พุ่น
ผักสู้บ่มีเนาะ
อันเออบักนิ้วดิ กินนอนเลยบ่
กินอยู่พุ่น
กินอยู่พุ่น แล้วไปเอาอันนั้นมา
ตำของความมาอันตำของความมาใส่
เอายังไง
ไม่ทูไม่ทู
พี่ดาไปซื้อผักซูกับผักสลัดมา
ถ้าเสร็จแล้วก็แซ่บดอก ผักคู่
มันคือถั่วนากูว่าพี่อะนะ
เออเต็มเบิดหนามั้ง
กูท่านเชียว
บอบบี้อันนั้นน้องอ้นเป็นผื่นบอบบี้ก็เป็นคือกันเนาะ
แม่นบ่บีเป็นคนมาจาก
มันแหละ
บ่เป็นน้ำดำ
เป็นน้ำดำ
มันเป็นมึงสาว
น้องอ้นเป็นก่อน
มันอากาศมันร้อนแน่
ลงคลิป
ก็เลิกนะ
ใส่ใจว่าว่า
เอ้าเออไปเถอะคิว
เดี๋ยวป๊อกก็บ่ยุบให้แล้วครับ
ลุกไปแล้วยังรู้เลย
ของหมาก
ยังของมา
พักนะ มันหอมกับว่ามันขิว
คิวไหนคิวดี
มันหอม
หอมแห้ง
หอมเกิน
หาหอมแบบนี้บ่ได้เด้ต้องเผ็ด มันจะอยู่ซื่อๆตลาดประเทศแน่นอนต้องอยู่ซื่อ
ว่าพอดี
ถ่ายจะคืนคือ
อันตักกับปีไว้คุณเนี่ยเบิ้ง เอาเลยนะตักเลย พอแล้ว ทั่วจะเอาไปทานกันครับปอ
เดี๋ยวนะ
แล้วเราคุยอีกไหม
แบบนี้เนาะ
น้ำซอสน้ำแซ่บ
แล้วก็
ตอนนี้น้องพี่น้องอิ่ม เมื่อวานกำลังสิเมื่อ เมื่อวานกำลังสิเมื่อเนาะพี่น้อง ของปีใหม่กินโบเบิร์ตแม่น้องอันกินต่อเพราะว่า แม่น้องอันกินได้ตลอด
ต่อสามถ้วย
กินสามถ้วยเลยแม่
ต่อน้องนี่ถ้วยหนึ่ง
แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องกาขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเฮาจะจบคลิปเนาะ
พี่น้อง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย